สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นำข่าวมาบอกนะคะสำหรับผู้พิการนะคะ ที่ต้องการจะลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อผู้จองล่วงหน้าสลากกินแบ่งแห่งรัฐบาลนะคะ ตอนนี้ กองสลากก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้พิการท่านใดต้องการจะจำหน่ายลอตเตอรี่นะคะ ให้มาลงทะเบียนได้นะคะ เพราะว่าในช่องกรอกเขาจะมีให้ระบุนะคะสำหรับผู้พิการให้เลือกกรอกตรงที่คำว่าผู้พิการนะคะ ในขั้นตอนการลงทะเบียนก็จะใช้โทรศัพท์ เพราะว่าต้องมีรหัส โอ ที พี เพื่อเข้าไปกรอกรายละเอียดส่วนตัวนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชน มีรูปถ่ายของท่านนะคะ บัตรคนพิการที่ว่าท่านต้องมีใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้นะคะ เอารหัสผู้พิการอาจจะต้องติ๊กกรอกรายละเอียด ถ้ามีปัญหาในการกรอกข้อความนะคะ ก็ให้ลูกลูกหลานๆนะคะ ช่วยลงทะเบียนให้นะคะ หรือว่าใครไม่มีผู้ที่จะลงทะเบียนให้ก็ให้ไปที่กรมส่งเสริมพัฒนาผู้พิการ ก็อาจจะมีประชาสัมพันธ์หรือพนักงานช่วยเหลือ ในการลงทะเบียนเพื่อสำหรับความสะดวกสำหรับผู้พิการได้ด้วยนะคะ ก็ไปติดต่อสอบถามได้นะคะ อยากมีอาชีพอยากขายลอตเตอรี่ ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วค่ะสำหรับผู้พิการ ขอให้ทุกท่านได้ลงทะเบียนด้วยความราบรื่นนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Yexayaeaja Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้ามีข่าวสารอะไรดีๆ มาบอกก็จะนำมาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ